เพื่อนขุดรอแล้วนะครับหมดยัง
นี่เองนะเนี่ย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 
เอายังไม่หมดเหรอ
ยังไหม
เฮ้ย
นี่ไง
โหกำลังตุ่มๆสวยๆนะครับ อันนี้เมื่อกี้เพื่อนขุดจากตรงนี้นะครับ โหไล่ดอกอยู่นะครับ อืมนี่นะครับ ดอกสวยๆเลยนะครับ โหนี่นะครับ อืม
เฮ้ยสวยอยู่
ดอกเล็กแต่ก็สวยอยู่นะครับ อือหือนี่นะครับ
หมดแล้วมั้ง
ตอนนี้ก็เดินทางมาเจอกับน้องกบสองตัวนะครับ ผมไม่ทราบว่ามันคือกบอะไรนะครับ <laughs> อ่า ภาษากะเหรี่ยงเนี่ยเขาเรียกว่าดิบึ้งนะครับ หรือว่า แปลเป็นได้ว่า อ่ากบข้าวกบนาอะไรพวกนี้ครับ อืม สวยงามมากนะครับ กินได้นะครับ แต่ว่าผมจะไม่ทำอะไรเขานะครับ ใช่ครับตอนนี้เจออีกแล้วนะครับ สองดอกนะครับ อือหือ ดอกสวยนะเนี่ย ถึงเป็นดอกเล็กก็เถอะ สวยนะครับ
น่าจะมีแถวนี้
สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆลุงป้านะอาทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโด้เด็กดอยนะครับ วันนี้ก็โดจะพาเพื่อนๆพี่ๆไปหาเห็ดกันนะครับ ไม่ทราบว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวอ่า ผมจะพาไปหาในเขาที่ข้างหลังผมนี้นะครับ ผมก็มากับเพื่อนๆอีกสามคนนะครับ คนแรกนี่ก็ชื่อชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออาร์ตครับ
ชื่ออาร์ตครับ ได้ยินไหมครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่ออาร์ตครับ
ชื่ออาร์ตครับเนี่ย <laughs> ได้ยินนะครับโอเค
ตัวเล็กไง ถ้าตัวใหญ่แล้วอาร์ต
อาร์ตอ๋อตัวเขาเตี้ยตัวเล็กนะครับ ก็เลยชื่ออาร์ตแต่ถ้าตัวใหญ่นี่เรียกอาร์ตโอเคครับผม คนนี้ชื่ออะไรครับ เป็นพล
สวัสดีครับ ชื่อบีครับ
บีด้วยเป็นพลทหารนะครับ ตอนนี้เป็นทหารอยู่ที่ไหนนะครับ
สมุทรสาครครับ
สมุทรสาครนะครับ โอเคครับผม
Wow.
นี่น้องชายนะครับ
ชายสุดหล่อ
ชายสุดหล่อนะครับนี่
บินตรงจากเกาหลี
บินตรงมาจากเกาหลีด้วยนะครับ ไม่โค้งไม่แวะไม่อะไรเลยนะครับ
ไม่แวะครับตรงเลยครับ
เครื่องตกแถวบ้านบ่อ
<laughs> เครื่องตรงจากวันบ่อโอเค เดี๋ยววันนี้ อ่า ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆเนี่ย ไปไหนนะ
ไปหาเห็ดสิครับ
อืม อ๋อหาเห็ดนะครับ คนนี้ตัวเขาเล็กเขาก็เลยพูดเบานะครับ
เฮ้ยไอ้ตรง
โอเคเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆไป
ตรงฝั่งนี้ไม่เจอแล้วข้างสะพานมันมีที่เห็ดอยู่นะตรงดงมาก
หาเห็ดกันเลยนะพร้อมแล้ว เฮ้ยให้พูดก่อนที เดี๋ยวพร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ
ไปเลยครับกระซิบมาตั้งนานแล้ว
<laughs>
ไปขูดสักที เราจะเริ่มหาเห็ด
อืม ผม
แทมแทมแทมชีวิตเราก็อย่างนี้แหละครับหาคุยร้อยกอ
<laughs> เพื่อนบอกว่าแถมแถมแถมแล้วก็ชี้มาตรงนี้นะครับ
เอาแล้วใครมาเหยียบตรงกลางถนนวะนี่
ใช่อ่ะ
นี่นะครับ
เหยียบเลยเอามาดูกลางถนนดิ
ไล่ดอกวะ
ได้โดนเหยียบหมดแล้วนะ
หัวบี้อ่ะ
ดีเลยแหละ
นี่นะครับอือหือ มันเพิ่งโผล่ออกมานะครับ เนี่ยเราเรามาก่อนเวลาเนี่ยผมว่าถ้าพรุ่งนี้ สวยเลยแหละเพราะว่ามันจะขึ้นเป็นหมู่
นี่มาดูดิโดนเหยียบเละเลย
เรามา เรามาก่อนเวลาแล้ว
อย่าเหยียบกันไหม
เดี๋ยวเจ้าของเขาก็มาแล้วนี่เรามาขโมยเห็ดเขาแล้ว
<laughs> แต่ถ้าเกิดว่าเรามาช้ากว่านี้เนี่ยคนอื่นก็น่าจะมาเห็นแน่นอนนะครับเพราะว่า คนที่นี่ต้องบอกว่าสายตาดีมากๆเลยนะครับนี่ผมก็เจออีกแล้วนะครับเนี่ยผมเดินไปเดินมานี่นะครับหุ้ยสองดอกเลยนะครับ
อืมก็ยังว่าเลยครับไหว้ละเจอมั้งเถอะ
นี่ครับนี่ครับ
ไอ้นี่เขามาคุยตั้งนานแล้วไอ้ดอก
เจอไหมน้องชาย
เจอดิ
ไหนอะ
โดนเหยียบเละ
อ๋อโดนเหยียบเลย
อันนี้คือไม่เห็นไม่
โอ้ยนี่นะครับ
ไม่เห็นถือว่าไม่ผิด
คนไม่เห็นย่อมไม่ผิดนะครับเมื่อกี้เขาบอกว่าผมเดินเหยียบ
ไม่ไม่รู้ว่าถือว่าผิดนะ
ตรงนี้ยังไม่ได้เดินมาเลยนะจะ
เดินแล้วเดินเหยียบกันอยู่เนี่ย
เดินแล้วแต่ผมยังไม่ได้เดินมาแสดงว่าผมไม่ได้เหยียบแต่อาจจะเป็นคนอื่นเหยียบ
ผมเดินไม่ได้ต้องเท้าเดิน
เหยียบเลยมึงคุดยังวะเพื่อน เลยเฮ้ย
คุณเคยอยู่ๆแล้ววูบไหมล่ะ
นี่ไงสองดอก
ก็มาเดี๋ยวครับ
อืม
หนึ่งดอก
ไอ้หนุ่มคนนี้
หนุ่มคนนี้ได้ตลอดแหละ
ในข้างล่างไหนไอ้ที่ห้าดอกเมื่อกี้เรามึงพูดไปแล้วยัง
นี่
เอายัง
ดอกสวยๆครับ
ยังเด็กไปพูด
สวยงามครับ
เนี่ยนะคือดูแล้วไปพูดเนาะ
หืมตุ่มๆทั้งนั้นเลยนะครับ ต้องบอกว่าดอกเล็กเนี่ย มันจะหวานแล้วก็อร่อยกว่าดอกใหญ่นะครับ
รู้ได้ไง
แต่ว่าบางคนเนี่ย มันอยู่มันอยู่นะครับ
แล้วปอเราเจอเดี๋ยวกัน
ดอกใหญ่เนี่ยมันจะล้างง่ายกว่านะครับมันก็อร่อยเหมือนกันนะครับ
มันมันอยู่ที่ความชอบด้วยหรือเปล่า
อืมแต่ดอกเล็กเนี่ยมันจะล้างยากหน่อยนะครับ ตอนนี้เราก็เจอแล้วนะครับนี่นะครับเป็นแต่มันเป็นเห็ดดอกเล็กนะครับนี่นะครับ
นี่ไงตรงนี้
ดอกเล็กแต่ว่ากินได้เหมือนกันนะครับอร่อยเหมือนกันนะครับ
บาดไปบ้านโอเค
นี่ มันอยู่ เพิ่งอยู่ใต้ดินนะครับแต่เพื่อนผมเนี่ยคุยออกมาแล้วก็เรียกผมมาดูนะครับอ่านี่นะครับ ดอกกำลังตุมๆเลยนะครับ แล้วก็
นี่นะ
นี่นะครับนี่ดูจากรอยเนี่ย อ่ามันยัง เพิ่งจะโผล่ออกมานะครับ ดูสังเกตดูดอกนี้นะครับแล้วก็
เนี่ย มาดูนี่นี่ยังอยู่ใต้ดินอยู่เลยนะ
ดอกนี้เนี่ย ส่วนตรงนี้เนี่ยยังอยู่ใต้ดินอยู่เลยนะครับ นี่ ดูดีๆนะครับ นี่นะครับอ่ายังอยู่ใต้ดินอยู่เลยนะครับ นี่ครับดอกนี้เห็นไหมครับหัว แหลมๆเนี่ยครับเป็นเห็ดนะครับยังอยู่ใต้ดินนะครับ
นี่
แสดงว่าน่าจะพรุ่งนี้มันน่าจะโผล่นะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็นี่นะครับ เราต้องใช้ ความสามารถเหมือนกันนะครับ ในการหาเนี่ยเห็ดอย่างเงี้ยบางคนเนี่ยเขาอาจจะมองไม่เห็นแล้วนะครับ เพราะว่า
หัวหลุดเลย
คุยโดนเอา
เอ็ดคอม
โดนหัวหลุดนะครับ ดอกนี้หัวหลุดนะครับ
เอ็ดคอมเนอะ
ฉันหลุดไอ้เหี้ย
นี่นะครับ มันเพิ่งโผล่ออกมานะครับ เฮ้ยนี่ดอกหนึ่งเห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่ครับ มันเพิ่งโผล่ออกมาจริงๆนะครับ เนี่ย มันยังอยู่ใต้ดินอยู่เลยครับ
นี่อีกดอกนะ
แสดงว่าพรุ่งนี้เนี่ยมันจะต้องขึ้นแน่ๆเลยนะครับ
เอ้ยเนี่ย
เออ มันเพิ่งขึ้นนะมันเพิ่งโผล่เนี่ย แสดงว่าเราต้องเหยียบโดนมั่งแล้วแหละ
มันโผล่ไม่หมดเลยเห็น
อืม นี่นะครับ มันยังโผล่ขึ้นมาไม่ถึงดินครับ นี่ เราต้องใช้ความสามารถเหมือนกันนะครับในการหา
นี่เนี่ย
เออเพิ่งขึ้นมา โอเค เดี๋ยว เราจะลองขุดแค่เท่าที่เห็นนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยเราจะมาขุดพรุ่งนี้นะครับ ได้ดึงออกมาดูดิ โอเค นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะครับ ดอกสวยมากนะครับ ถึงแม้มันจะเป็นดอกเล็กนะครับ เล็กแต่จิ๋ว จิ๋วแต่แจ๋วเคยได้ยินไหมครับ <laughs> นี่ เราก็จะขุดเฉพาะที่เรามองเห็นนะครับ เพราะว่าเราจะไม่รื้อใต้ดินนะครับ เดี๋ยวมันจะไปกระทบ รังเชื้อเห็ดนะครับ มันจะทำให้ปีต่อๆไปเนี่ยมันจะไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปรบกวนหรือว่าไปทำลายรังเห็ดนะครับ เชื้อของเห็ดนะครับ ที่มันอยู่ใต้ดินนะครับ เราจะขุดแค่เท่าที่เราเห็นนะครับ
ว่าไงเนาะ
อยู่นี่ นี่
เนี่ยอยู่ใต้ดินเนี่ยดูดิ
นี่ดอกหนึ่งนะครับ
ครับอีกคลิปโอ้เนี่ย
โอ้โห อีกดอกหนึ่งเพิ่งจะขึ้นนะครับ เราขุดดอกนี้นะครับ แต่ว่ามันไปโดนอีกดอกด้วยนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งจะขึ้นนะครับ เนี่ย โอ้ตกใจหมดเลยเสียงใครวะ อ๋อโอเคโอเค มันบอกว่ามันเจอตรงนู้นสองดอกมั้ง
นี่ฟาดโดนหัวมันหลุด
ไม่เป็นไรเรากินได้หมดแหละ เราไม่เน้นไม่เน้นสวยงามอะไรเน้นกิน วิถีชีวิตของเรา เราที่เรามาหาเนี่ย เรามาหาเพื่อกินนะครับ ไม่ใช่เราหาเป็นอาชีพค้าขายอะไรนะครับ เรามาหากินนะครับ เราไม่เน้นขายนะครับ เน้นกินนะครับ เพราะว่า บางคนเนี่ย เราต้องบอกว่าเราโชคดีมากๆเลยนะครับ ที่เรามีโอกาสได้กินอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็มีธรรมคุณเยอะนะครับเห็ดขนเนี่ย แล้วก็มันเป็นเห็ดที่หากินยากมากๆเลยนะครับ
นี่
เพราะว่ามัน
ปีละครั้ง
ใช่ปีละครั้งสองครั้งประมาณแค่นี้นะครับ เพราะว่า หลายคนเนี่ยเขามีตังค์นะครับ แต่เขาไม่มีโอกาสได้กินนะครับ เราจะ แต่เราถึงแม้เราไม่มีตังค์แต่เรามีโอกาสได้กินครับ ถือว่าเราโชคดีมากๆนะครับ โอเค อืมเด้ง
อ่ะดอกไหนสวย
อันนี้มัน ดอกนี้เนี่ยมันยังไม่โผล่จากดินนะครับแต่ว่า
อุ้ยเนี่ยโดนเนี่ย
อืม
โดนหัว
แต่ว่าเราเห็นแล้วเราก็
นี่ดอกนึง
ขุดไปโดนนะครับเราก็เอาไปเลยนะครับ พวกนี้เนี่ยตรงนี้มันต้องขึ้นเยอะแน่ๆเลยนะครับเพราะว่าเห็ดดอกเห็ดดอกเล็กเนี่ยมันจะขึ้นเป็นหมู่ๆนะครับ
ไหนวะ ว่านะ
ตอนนี้นะครับเพื่อนอัดบอกว่าเจออีกแล้วนะครับสองสามดอก นี่นะครับ
ห้าดอก
โหดอกอันนี้ก็เพิ่งขึ้นเหมือนกันนะครับเนี่ยถ้าไม่ถ้าเกิดว่าคนสายตาไม่ดีเนี่ยจะมองไม่เห็นเลยนะครับ นี่นะครับหนึ่ง สองสามสี่ สี่ดอกเลยนะครับตรงนี้กระจุกเดียวนะครับ ห้าดอกเหรอไหนอีกดอกหนึ่งอะ
อยู่ด้วยกันนั่นแหละเพื่อน
ไหนอะ
หนึ่งดอก
สอง
เนี่ยห้าดอกนี่ไงนี่ไง
อ๋อห้าดอกนี่เลย โอ้ไปรู้ไหมหรอ นี่นะครับ เราต้องมองอย่างดีขนาดผมผมไม่เห็นเลยนะครับเพื่อนผมบอกว่ามีห้าดอกผมนับได้สี่ดอกนะหนึ่งสองสาม สี่ห้า ห้าก็ครบไง
นับได้สี่เมื่อกี้เนี่ย
อ๋อเมื่อกี้ได้สี่เลย อ๋อขอโทษ
จะบ้า
ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับยังตุ่มอยู่เลยนะครับ โอเค
ข้างล่างอีกสองดอกอะ
โอ้นี่นะครับนี่อีกนะครับ อือต้องบอกว่าดอก
เนี่ยดอกนึงนะ
เราลองโคดูก่อน
อืม
มันขึ้นเพียวๆเลยใช่ไหม มันไม่เอาเพื่อนฟุ้งเลยใช่ไหม
อืม
มันโคตรไม่เพียวๆเลย
ถึงแม้ดอกจะเล็กนะครับ ถึงจิ๋วแต่แจ๋วนะครับนี่ อร่อยแน่นอนนะครับ และพรุ่งนี้เราน่าจะได้ต้มยำกินอยู่แล้ว
อืม
เห็ดขนเนี่ยถ้าเกิดว่าผัดซีอิ๊วก็อร่อยนะครับแล้วว่าหรือว่า
น้ำมันหอย
อะไรนะ
น้ำมันหอย
เนี่ยแอบมึงเนี่ย
มันก็ไม่ต่างจากกันแล้วก็น้ำมันหอยเอ้ยนี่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 อีกนะครับ
นี่ดองนึงวะ
โหมันเพิ่งโผล่ออกมานะครับ
เนี่ย
ว่าเพิ่งมาเหยียบเมื่อกี้นะ
นี่ ดอกสวยนะครับ โอ้โหดอกงามๆเลย มันยังไม่ค่อยโผล่นะครับตรงนี้ผมว่าถ้าเกิดว่าผมมาพรุ่งนี้เนี่ยมันอาจจะโผล่มาแบบสวยมากทีเดียวเลยแหละ อืม พลทหารคุณเห็ดเก่งมากนะครับ <laughs> โอ้โห
ฉันจะบ้า
อันนี้มันไอ้อันนี้มันคือลูกควาย
โอ้นี่อีกดอก
อืมอืมใช่ใช่ใช่ไง
พุทราไม่ใช่เหรอ โด
อ่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่คือบีผามอันนี้เขาเขาอันนี้เห็ดพวกเนี้ยเขาเรียกว่าเห็ดข้าวตอกนะ
เห็ดบีผา
เออมันกินได้ด้วย
นี่อีกดอกนะ
กินได้แต่ ขี้เกียจทำเพราะว่ามันดอกมันเล็ก
มันเล็กเกินขนาด เล็กคักคัก ขอให้เราได้กินแค่นี้ก็พอแล้ว
อืมสวยงามครับ
พอได้กินครับ
โอเค
ไหนไอ้ฝั่งที่ฝั่งนู้นไปทอดกันนะ ข้างล่างที่น้อง
ตอนนี้เพื่อนบอกว่าเจออีกแล้วนะครับ เจอสองดอก
เนี่ยอีกดอกนึงเนี่ยดอกนิดเดียว
โอ้ยโดนหนามเกี่ยว ทำไมสองดอกเนี่ยมันไม่ครบเพื่อนเลย
กดไปดิกูลอง กดดิ
กูให้มันโชว์
เพื่อนไม่ครบมากกว่ามึงเนี่ย
นี่ครับสองดอกสวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนอัดขุดให้ดูนะครับ
โอ้ผมเจอลูกแก้ว
ลูกแก้วดี
นี่นะครับ อืม
เฮ้ย เดี๋ยวเราจะบริกรรมคาถา
อืมพี่แอร์ขุดดีๆเด้อ
โอ้ผมมันรู้ไปอัน
แบบคือทุกไฟอ่ะกูก็ทอดว่าแตกโบล่ะ
อืม
นั่นน่ะดิ
โอ้โห
อุ้ยลากไม้ ดังปึ๊กปึ๊กปึ๊กเลย
กูว่าแต่มันก็โผล่มา
แต่มันคุณลำบาก
คุณลำบากเลย
มันเหมือนเห็ดดอกใหญ่
อืม
เออมันหน่อยเดียวเด้อ
ไม่เป็นไรแล้ว
พี่เขามีอยู่แค่เนี้ย ก็ดู เนี่ยมันไม่ต้องขุดหรอกมึงทำอย่างนี้ได้เลยเพราะว่าข้างล่างมันเป็นเชื้อเห็ดแล้วไง
โอเค
อันนี้มันโอ้โหเรียบร้อย
นี่นะครับสองดอก
<laughs> น่ารักตะมุเดมิ
อืมน่ารักมากๆนะครับดอกไม่ใหญ่นะครับ
กว่าพี่จะขอจะขึ้นมาแล้วก็ต้องมุดหินนะ
อืมมันขึ้น
ไม่กว่าพี่จะหาเจอพี่ต้องหา
ไม่ได้หินนะครับตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าสังเกตดูไม่ได้หินนะครับ ขึ้นลำบากมากๆนะครับ ตรงนี้แต่ก็อ่าสองดอกนี้ถือว่าความพยายามสูงนะครับ เขาเรียกว่าอ่าดอกเล็กนะครับจิ๋วได้แจ๋วนะครับ
เดี๋ยว
อ่า
เจอเห็ดเนี่ย พูดลองแล้วเนี่ย
เดินมาคนเหนื่อยเลยเพื่อนบอกว่าเจอเห็ดตั้งแต่เมื่อกี้นะครับแต่ผมอยู่บนเขาอยู่เลยครับ
เนี่ยพูดลองอ่ะ
โอ้โห นี่ เพื่อนขุดรอแล้วนะครับหมดยัง
นี่นะเนี่ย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 
เอายังไม่หมดเหรอ
ยังไหม
เฮ้ย
นี่ไง
โหกำลังตุ่มๆสวยๆนะครับอันนี้เมื่อกี้เพื่อนขุดจากตรงนี้นะครับ โหไล่ดอกอยู่นะครับ อืมนี่นะครับดอกสวยๆเลยนะครับ โหนี่นะครับ อืม
เฮ้ยสวยอยู่
ดอกเล็กแต่ก็สวยอยู่นะครับอือหือนี่นะครับ
หมดแล้วมั้ง
คุยดูเพื่อนมีแถวนี้คุยดูหมดยัง
หมดแล้ว
อ๋อก็น่าจะมีแค่นี้เขาไล่ดอกอยู่นะเนี่ย
เยอะแล้ว
เมื่อกี้เดินลงมาต้องนานแล้วโอ้โหตรงนู้นค้นลกเลย
รอต้องนานขุดรอเลย
นี่นะครับโอ้โหดอกสวยๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาเจอกับน้องกบสองตัวนะครับผมไม่ทราบว่ามันคือกบอะไรนะครับ <laughs> อ่าภาษากะเหรี่ยงเนี่ยเขาเรียกว่าดิบึ้งนะครับหรือว่า แปลเป็นได้ว่าอ่ากบข้าวกบนาอะไรพวกนี้ครับ อืม สวยงามมากนะครับ กินได้นะครับแต่ว่าผมจะไม่ทำอะไรเขานะครับ สองตัวนะครับติดกันน่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับถ้าผมอ่า เดาไม่ผิดนะครับตัวข้างหลังนี่น่าจะเป็นตัวผู้นะครับ ส่วนตัวข้างหน้านี่น่าจะเป็นตัวเมียนะครับ เพราะว่าตัวเมียเนี่ยมันน่าจะตัวใหญ่นะครับเพราะว่ามันต้องอุ้มท้องอุ้มไข่นะครับ นี่ผมจะจับลองสัมผัสตัวเขาดูนะครับ
ฮะ
เอ้ยเอ้ยตกใจ พอมันพอน้องดดทีมันก็ดดสองตัวนะครับตัวหลังนี่กอด
ไอ้เหี้ยมันมาทอดมันเจอได้ไง
แน่นมากนะครับ นี่ มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
ทอดสี่โลวันนั้นอะ
เอ้ยยังหล่อเลยครับ แต่นี่หนึ่งได้ไหมล่ะเฮ้ย นี่ก็เดินมาเจออีกคู่หนึ่งแล้วนะครับ ช่วงนี้จะอาจจะเป็นเพราะฝนตกหรือเปล่าไม่รู้ครับเพราะว่าอาจจะอยู่กันเป็นคู่นะครับ นี่ก็สองตัวเหมือนเหมือนเดิมนะครับ นี่
นะ อะไรวะงัวคลอดเหรอ
โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับตอนนี้เพื่อนบอกว่าเจอเห็ดนะครับ มีกี่ดอกอะ
สองรอบ
สองดอกเองอะ โอ้โหนี่นะครับเห็ดดอกเล็กเหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่ดอกหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับนี่แอบอยู่ตรงนู้น อืม ก็ถือว่าอ่าสวยงามนะครับ นี่นะครับ ดอกสวยนะครับโอเค ไปกันต่อครับ ใช่ครับตอนนี้เจออีกแล้วนะครับ สองดอกนะครับอือ ดอกสวยนะเนี่ยถึงเป็นดอกเล็กก็เถอะ สวยนะครับ
น่าจะมีแถวนี้ตัว
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า ผมรู้สึกว่าแถวเนี้ยมันจะหาเห็ดไม่ค่อยได้นะครับตอนนี้เราก็ได้กันคนละมื้อแล้วนะครับ แต่ผมเนี่ยจะเอาเห็ดกลับไปเก็บที่บ้านก่อนนะครับแล้วก็ผมจะไปหาอีกที่ที่หนึ่งนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวคนดูเนี่ยจะเบื่อผมเอานะครับก็ ฝากติดตาม อี พี สองต่อเลยนะครับผมเนี่ยจะขี่มอไซค์ไปหาอีกที่หนึ่งนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยาฮู
โอ้นี่นะครับ เราขุดมาเมื่อกี้นะครับ มีทั้งตุ่มคอมบันนะครับ แต่เพื่อนของผมก็กำลังอ่าขุดอยู่นะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
ไอ้โด้ไฟฉายกูอยู่กับมึงยะ
อยู่ไหนไม่รู้ โอ้บางดอกก็ยังไม่โผล่จากดินเลยนะครับอย่างกับที่น้องชายบอกนะครับ
ชื่นใจเจอแล้วนี่
นะเจอแบบนี้แล้วชื่นใจนะครับพรุ่งนี้ก็คิดเมนูรอแล้วนะครับ
ปกติปกติโอ้โห นี่แสดงว่าพี่เขาอยากจะพุ่งเต็มที่แล้วนะครับ พี่เขาเอา
ขายาวมากๆครับ
บินขึ้นมาเลยแกไว้